สวัสดีค่ะ Breeze Excel เราเชื่อว่าการซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ คือการเลือกซื้อเครื่องที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณ ดังนั้นไม่ต้องกังวลกับรายละเอียดทางเทคนิคนะคะ แค่ตอบคำถามเหล่านี้ก็พอ คำถามแรกคุณมีงบเท่าไหร่ เครื่องฝาบนมักราคาถูกกว่า แต่ว่าเครื่องฝาหน้าใช้น้ำน้อยกว่า คุณจึงประหยัดเงินมากกว่าในระยะยาว แต่ไม่ใช่แค่งบประมาณที่ต้องใส่ใจ เพราะเวลาของคุณก็มีค่า คำถามต่อไปก็คือ คุณต้องซักผ้าเยอะแค่ไหนในแต่ละสัปดาห์ ถ้าคุณต้องซักผ้าจำนวนมาก การซื้อเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่จะช่วยประหยัดเวลาซัก และช่วยให้คุณมีเวลากับครอบครัวมากขึ้น และคำถามสุดท้ายคุณมีพื้นที่แค่ไหน อพาร์ตเมนต์เล็กๆ อาจไม่มีพื้นที่สำหรับเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่ ดังนั้นการวัดพื้นที่จะช่วยลดตัวเลือกให้คุณ เพียงตอบคำถามง่ายๆ เหล่านี้ คุณก็มาถึงครึ่งทางของการเลือกซื้อเครื่องซักผ้าแล้ว โดยที่เราไม่พูดถึงรายละเอียดทางเทคนิคเลยด้วยซ้ำ และเพื่อให้คุณเลือกซื้อเครื่องซักผ้าที่ถูกใจ เราจึงร่วมมือกับผู้ผลิตเครื่องซักผ้าชั้นนำเพื่อสร้างโปรแกรมเปรียบเทียบออนไลน์สำหรับการใช้โปรแกรม เพียงเข้าชมเว็บไซต์ของ Breeze คุณก็จะได้คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องซักผ้า พิสูจน์แล้วโดยคุณแม่